เออนี่ไงเออ
สวัสดีครับ คุณผู้ชม อยู่ใน นี่ครับอันนี้ เกมอะไรก็ไม่รู้เกม Roblox ครับ นี่ครับ ตัวผมนี่ไง เนี่ยเห็นไหม ได้ถ่ายรูปแล้วอ่ะ มาเล่นกันเลย ไม่ต้องถ่ายเหรอ
เหมือนอันนั้นไงพี่โฟกัสไง
อ่ะ มัน ต้น ทำไง เล่นยังไง นี่ มันกินเนื้อ เอาเสาตัวนี้มันกินเนื้อ ทีเล็กเหรอ ตัวนี้เอาเสาอะไรครับเนี่ย ตัวอะไร เอ้าตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอ ทีเล็กเหรอ เอาไม่ใช่ทีเล็ก อะไรเนี่ยครับคุณผู้ชม นี่ผมทำอะไร เฮ้ย เขาเล่นแบบนี้ได้ไงเนี่ย ตายแหละ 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 ผมเคยเล่นมาก่อนแบบนี้ เกม Roblox มันมี map เยอะมาก ผมก็สังเกตว่าแบบนี้มันเป็น map วอเสา ไม่ใช่ เป็น map ทีเล็ก ผมก็ไปลองดูว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าผมลองแล้วต้องมาสร้างเนี่ย มาสร้างลองดูเนี่ย ไหม เอ้า เห็นไหม ผมต้องมาอยู่นี่เนี่ยที่นี่ เนี่ย ต้องมาอยู่บ้าน อัดคลิป ให้ไม่อัดคลิป ถูกป่ะ แล้วผม ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลยครับ ท่านผู้ชม นี่อัดคลิปในเกมนี้เนี่ยผมไม่เคยอัดคลิปมาเลยครับ ไหน ผมเขาบอกว่า ทำไมผมเล่นกากกันเนี่ย ทำไมผมเล่นกากจัง ผมก็ไม่รู้อ่ะว่ามันเล่นกากขนาดไหนอ่ะ ผมก็มองเล่นเอา เพราะว่าผมอ่ะ ตาดีแต่ว่า ให้ เคยเล่นแบบนี้มาก่อน ผมเล่นแต่แมปเนี้ย แมป ที่ว่าในสัน ครับ ที่ว่าในสันตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมตันผมหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ต้องไปเติมเงิน เจ้าสาว ฮะ ทำอะไรอยู่ฮะ เจ้าสาวเอา ไม่พูดเลยตอบ เจ๊ ก็ บ๊ายบายนะทุกคน ก็ แค่นี้แหละ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ บ๊ายบายนะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าอีกนะ ทำไม ผมน่าเริ่มตื่นเต้นเพราะว่าอัดคลิป มาได้ นี่ ก็บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอ EP ต่อ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย